อันนี้เรามีประวัติชักไปครั้งหนึ่งเนาะซึ่งจริงๆการชักครั้งแรกเนี่ยก็ต้องกลับไปหาประวัติในวัยเด็กนะครับว่าเคยมีประวัติชักในวัยเด็กหรือเปล่าเพราะว่าการชักในวัยเด็กเนี่ยมันจะส่งผลทำให้เกิดการเป็นแผลเป็นที่ผิวสมองแล้วก็ทำให้มีอาการชักในวัยผู้ใหญ่ได้นะครับอันนั้นก็คือเป็นโรคเขาเรียกว่า สมองส่วนกลีบขมับเนี่ยก็คือมันเป็นแผลเป็นนะครับฉะนั้น การชักในวัยเด็กเนี่ยอาจจะมี ทำให้มีผลสืบเนื่องทำให้เกิดการชักเนี่ยช่วงวัยรุ่นหรือวัยผู้ใหญ่ตอนต้นได้นะครับซึ่งอันนี้เราตรวจไปแล้วไม่มีนะครับเพราะถ้ามีเนี่ยถ้ามีรอยแผลเป็นที่มันมี โดยเฉพาะจะเป็นตรวจคลื่นสมองแล้วมันสร้างคลื่นชักมาได้เนี่ยอันนี้เราอาจจะต้องทานยาตลอดชีวิตนะครับแต่ของเราไม่มีนะครับ ประเด็นที่ต่อมาก็คือการที่เราชักครั้งแรกเนี่ยโดยที่ไม่ได้มีสิ่งกระตุ้นชัดเจนอันนี้ส่วนใหญ่ จริงๆจะสามารถติดตามอาการไปก่อนก็ได้เพราะว่าถือว่าเป็นการชักครั้งเดียวแต่ว่าเนื่องจากว่าเราทำงานมีความเสี่ยงหรือบางครั้งเราอาจจะต้องขับรถฉะนั้นหมอก็เลยจะแนะนำให้ทานยากันชักไปก่อนนะครับซึ่งตอนนี้เราทานแล้วเราก็ทานครบ1ปีละไม่มีชักอีกนะครับ พอไม่มีชักอีกเนี่ยหลักๆก็คือเราก็จะมาดูความเสี่ยงว่าสมมติจะลดยา เนี่ยความเสี่ยงเรามากน้อยแค่ไหนสมมุติถ้าเราทำงานแล้วเรามีคนอยู่ด้วยตลอดเวลาอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ได้มีความเสี่ยงมากที่เวลาชักแล้วจะเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยจริงๆเราจะสามารถลดยาได้อันนี้แล้วแต่ความมั่นใจของผู้ป่วยแล้วก็คนที่ดูแลนะครับก็คืออาจจะลดยาหลัง ปีหนึ่ง2ปีหรือ5ปีก็ได้นะครับยิ่ง ไม่ได้ชักนานตั้งแต่ครั้งแรกนะครับจน ไปเรื่อยๆเนี่ยนะปีหนึ่ง2ปี5ปีหรือ10ปีเนี่ยถ้าไม่ชักอีกเลยเนี่ยโอกาสชักซ้ำก็จะน้อยนะครับอันนี้พูดถึงในกรณีที่ชักนั้นไม่ได้มีเหตุกระตุ้นหรือไม่ได้มีสาเหตุชัดเจนนะครับนะกรณีที่มีเหตุชัดเจนอันนั้นก็รักษาสาเหตุไประยะเวลาการให้ยากันชักก็จะแล้วแต่โรคนะครับแต่ถ้าไม่มีเหตุกระตุ้นชัดเจนสแกนแล้วผิวสมองไม่ได้ มี รอยที่ผิวสมองแล้วก็เอาง่ายๆคือไม่ได้มีคลื่นชักที่มันกระตุ้นแล้วเกิดคลื่นชักได้เองจากการตรวจคลื่นสมองอันเนี้ยก็ถือว่าเราเป็นการชักครั้งแรกที่ ไม่ได้มีรอยโรคนะครับฉะนั้นอันเนี้ยจะมีอนาคตที่อาจจะลดยากันชักหรือหยุดยากันชักได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พิจารณาตามปัจจัย ความเสี่ยงที่ถ้าลดยาหรือหยุดยาแล้วเนี่ยจะเกิดอาการชักซ้ำนะครับว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับบางคนต้องทำงานอยู่คนเดียวทำงานที่สูงหรือว่าขับรถอันนี้ก็ต้อง ระวังว่าถ้าลดยากันชักแล้วเนี่ยจะมีอาการแบบนั้นก็อาจจะลดช้าหน่อยนะครับนะฮะแล้วก็ที่เหลือก็ต้องพยายามหา พยายามอย่าทำอะไรให้มีโอกาสที่จะชักง่ายเช่นอดหลับอดนอนเยอะเพลียล้านะครับหรือทานสารหรือบางอย่างที่มันกระตุ้นให้เกิดการชักได้ง่ายนะครับ